สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครัวหรรษาก็จะทำมะระผัดไข่นะคะ เริ่มจากอันนี้ก็คือน้ำเปล่านะคะ เราก็จะใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ แล้วก็คนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาหั่นมะระกันค่ะ อันนี้เราก็ตัดไปใช้บ้างแล้วนะคะ ก็หั่นครึ่งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะขูดไส้ในเขาออกค่ะ ไส้ในเขาก็จะขมนะคะ ก็ขูดเขาออกให้เกลี้ยงนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะหั่นเขานะคะ บางๆเลยนะคะ ซอยบางๆค่ะ เราซอยบางๆนะคะ เพื่อที่เขาจะได้สุกง่ายๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาไปแช่ไว้ในน้ำเกลือค่ะ เดี๋ยวทำอีกครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ พอเราหั่นมะระเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแช่เขาไว้ในน้ำเกลือนะคะ อย่างน้อย 15 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ต้มน้ำนะคะ จนน้ำเดือดค่ะ แล้วก็ใส่เกลือไปค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ คนให้เกลือละลายหน่อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่มะระลงไปค่ะ ลวกเขานะคะ เราจะลวกเขานะคะ เป็นเวลาประมาณ 2-3 นาทีค่ะ เพื่อให้เขามีสีที่สวยงามนะคะ แล้วก็เวลาเราไปผัดนะคะ เขาจะไม่กรอบนะคะ เขาจะมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มนิดนึงค่ะ เราก็เตรียมน้ำเย็นจัดเอาไว้นะคะ ใส่น้ำเย็นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งด้วยค่ะ เราก็จะตักมะระที่เราลวกเสร็จแล้วนะคะ มาใส่ในน้ำเย็นจัดค่ะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้สีสดค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เปิดเตาค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ พอกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ เราก็ใส่ไข่เลยค่ะ ไข่ไก่ค่ะ พอไข่เริ่มสุกนะคะ เราก็ใส่มะระลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำมันหอยนะคะ เพราะว่าน้ำมันหอยจะทำให้เขาสีไม่สวยค่ะ ลืมอย่างหนึ่งค่ะ พริกไทยค่ะ แล้วก็ผัดให้เขาแห้งค่ะ ปิดเตาได้เลยค่ะสำหรับผัดมะระใส่ไข่วันนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ